ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนก็พบกันอีกแล้วนะครับกับครัวรินฟินเวอร์นะครับก็วันนี้ผมจะมาเสนอเมนูนะครับไข่ลูกเขยนะครับวันนี้ผมจะทำไข่ลูกเขยนะครับสูตรครัวรินฟินเวอร์นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับก็หลักๆนะครับก็วันนี้ผมใช้ไข่เป็ดนะครับ ไข่เป็ดนะครับผมใช้ไข่เป็ดกับไข่ไก่นะครับวันนี้นะครับแล้วก็จะมีพริกแห้งนะครับเดี๋ยวเรานำไปทอดนะครับแล้วก็จะมีน้ำตาลนะครับวันนี้ผมใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับหรือว่าใครจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ครับน้ำมะขามเปียกครับอันนี้ผมคั้นเองนะครับน้ำมะขามเปียกคั้นเองหรือว่าใครสะดวกที่จะซื้อแบบสำเร็จก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้มีแบบเป็นขวดสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็หอมแดงครับหั่นซอยไว้เดี๋ยวเรานำไปทอดนะครับแล้วก็จะมีน้ำปลานะครับ หัวน้ำปลาอย่างดีนะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวอันดับแรกเราก็มาต้มไข่กันก่อนนะครับ ผมก็จะต้มแบบ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะผมก็จะใส่เกลือนะครับลงไปหน่อยนึงนะครับทุกคนแล้วก็คนให้เข้ากันเลยครับ ผมจะไม่ต้มตอนจะไม่เอาไข่ใส่ตอนน้ำเย็นๆนะครับผมจะต้มให้น้ำเดือดก่อนแล้วก็เอาไข่ใส่ไปนะครับเดี๋ยวนี้จะทำให้ไข่แบบเป็นยางมะตูมหน่อยนะครับ พอเราใส่ไข่ลงไปแล้วนะครับ เราก็ใส่ไข่ลงไปเลยใส่เกลือเสร็จเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย วันนี้ผมใช้2อย่างนะครับทั้งไข่เป็ดทั้งไข่ไก่เลยนะครับ พอเราใส่ไข่ลงไปแล้วนะครับผมก็จะคน นะครับ จะคนนะครับ คนเพื่อให้ไข่ไก่เราไข่แดงเราอยู่ตรงกลางนะครับ เราก็คนคนคนไปเรื่อยๆเลยครับ คนไปประมาณอย่างนี้นะครับ คนเพื่อที่เวลาเราผ่าออกมาไข่แดงเราจะได้อยู่ตรงกลางลูกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้มไว้อย่างนี้ประมาณถึง 5-6 นาทีนะครับ ก็ทุกคนครับเราก็ต้มมาประมาณ 6-7 นาทีแล้วครับก็โอเคแล้วครับเดี๋ยวเราตักไปน็อกในน้ำเย็นไว้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราแกะกันนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่ผมแกะไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าเราทอดแบบว่า เราไม่อยากให้น้ำมันกระเด็นนะครับเราก็เอาไข่ที่เราแกะเนี่ยนะครับไปซับทิชชู่ก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับไข่เราก็ ผมก็จะตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันจนรอให้น้ำมันเดือดดีเลยนะครับก็จะใช้ไฟกลางนะครับก็เดี๋ยวเรานำไข่ลงไปทอดเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เราใช้ไฟกลางๆนะครับ พอหลังจากนั้นผมก็จะคนให้แบบไข่เราเหลืองทั่วๆนะครับ แล้วก็เราชอบเหลืองประมาณไหนเราก็ เอาตามใจเราชอบเลยครับแต่ว่าผมจะให้ไข่เราเป็นแบบยางมะตูมหน่อยนะครับก็จะแบบเหลืองๆข้างนอกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวข้างในจะไม่เป็นยางมะตูมนะครับ ก็ทุกคนครับไข่ที่ผม นำมาทอดนะครับไข่ต้มก็เหลืองพอ ประมาณนี้นะครับผมก็ต้องการประมาณนี้นะครับก็โอเคแล้วครับเดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยครับ เราตักพักไว้ก่อนนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่ผมทอดไข่แล้วผมก็พักไข่ไว้ให้เย็นนะครับเดี๋ยวเรามาเจียวหอมแดงกันนะครับผมก็จะใส่หอมแดงที่ผมหั่นซอยไว้นะครับลงไปเจียวเลยครับ เราใช้ไฟกลางๆนะครับ ใช้ไฟกลางๆแล้วก็เจียวไปให้เหลืองหอมกรอบเลยนะครับ ก็ทุกคนครับหอมแดงเราก็เหลือง ได้ที่แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราตักพักไว้เลยนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทอดพริกแห้งนะครับเอาพริกแห้งเราลงไปทอดเลยครับ เดี๋ยวเราเอาไว้แก้มกับไข่ลูกเขยยางมะตูมเรานะครับ ก็ทอดพอหอมๆกรอบๆนะครับก็โอเคแล้วครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราตักพักไว้เลยครับ ก็ทุกคนครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาทำน้ำราดไข่ลูกเขยแล้วนะครับผมก็จะใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลมะพร้าวนะครับลงไป2ก้อนนะครับหรือว่าใครไม่มีก็จะเป็นน้ำตาล ปี๊บก็ได้นะครับแล้วก็ตามด้วย น้ำมะขามเปียกนะครับ ใส่ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้น้ำตาลละลายเลยนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่เราเคี่ยวน้ำตาลไปจนน้ำตาลเราเหนียวได้ที่แล้วนะครับกับน้ำมะขามเปียกนะครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นไงนะครับ โอเคแล้วครับทุกคนผมก็จะเน้นรสชาติแบบเปรี้ยวหวานนะครับ เปรี้ยวนิดๆนะครับไม่เปรี้ยวมากนะครับเพราะว่าเราใส่น้ำตาลลงไปก็ ไปตัดกับรสชาติเปรี้ยวของน้ำมะขามเปียกนะครับแล้วก็น้ำปลาด้วยนะครับที่เราใส่ลงไปก็ไม่เค็มมากนะครับก็โอเคแล้วครับประมาณนี้นะครับ รสชาติเปรี้ยวหวานนะครับเดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นเดี๋ยวเราไป จัดไข่เราใส่จานไว้เลยนะครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาหั่นไข่ที่เราทอดไว้เลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราหั่นผ่าครึ่งเลยนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับทุกคนไข่ออกข้างในก็จะเป็นแบบยางมะตูมนิดๆนะครับเดี๋ยวเราจัดใส่จานไว้เลยนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่ผมผ่าไข่เรียบร้อยแล้วก็จัดใส่จานเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเอาน้ำที่เรา ทำไว้นะครับมาราดไปเลยนะครับเราก็ราดไปเลย ก็จะมีความข้นนะครับ เหนียวเหนียวหน่อยนะครับแล้วก็ไข่ของเราก็จะเป็นแบบยางมะตูมด้วยนะครับ ก็น่าทานไปอีกนะครับ ราดไปเลยครับ ก็เราก็ราดเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับไข่ลูกเขยนะครับสูตรครัวรินฟินเวอร์นะครับแล้วก็ไข่เราก็จะเป็นแบบยางมะตูมน่าทานด้วยนะครับเมนูนี้เด็กๆก็ทานได้นะครับแล้วก็จะมีเครื่องเคียงด้วยพริกทอดแล้วก็ หอมแดงทอดนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองทำตามกันดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปทานก่อนนะครับแล้วไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ